โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Nano Channel นะครับผมก็จะมาพาทุกคนนะครับไปตีกิราติน่ากันนะครับผม คนเข้าไปแล้วนะผมก็เข้ากันเลย โอเคเดี๋ยวขอเชิญเพื่อนก่อนนะครับผม ชึบ โอ้ยเขาเตรียมการใหญ่มากเลย เชิญไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอจัดทีมก่อน มันจะแพ้ มังกรนะครับผมก็จะเอามังกรเป็นตัวเปิดก่อนเลยนะครับพวกเดียงก้านะครับผม แล้วก็เอาเกงก้าไปนะครับ มันจะแพ้พวกแฟรี่ใช่ไหม เกงก้าผมเป็น ตัวนี้จะเป็นชาโดนบอล ผมก็จะเอาตัวอื่นไปดีกว่า เอาตัวนี้มาทำไม ไฟก้อนก็ไม่ใช่ตัวดีซะด้วย ไป เอาเดียงก้าไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแฟรี่นะครับผมเดี๋ยวขอไปเลือกตัวก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง แฟรี่ ชิบหายแล้ว แฟรี่หายไปไหนวะ อ่ะจัดแค่นี้ก็พอ ว้าวคนตี7คนครับมาพร้อมหน้าพร้อมตามีคนใช้โอเมก้ามาด้วยนะครับผมก็มีคนแบก เลเวล13นี่จะเป็นน้องผมนะครับพอดีว่าน้องผมก็อยากจะจับนะครับวันนี้ก็มาล่าไชนี่กันนะครับ EP แรกนะวันนี้ผมน่าจะได้ตีประมาณ2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็น่าจะลงคลิปหน้านะครับก็จะเผื่อไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับผม วันนี้น่าจะได้ตีประมาณ2ตัวนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ก็ใกล้เข้าแล้วแหละคนตีประมาณ7คนก็ไหวอยู่แล้วนะ ที่จริงประมาณ6คนก็ไหวแล้ว มา12 12 11 10 9 8วันนี้น้องผมก็มากัน2คนนะครับนี่ไงน้องชายผมนะครับผม และน้องเล็กผมก็เพิ่งเล่นรหัสใหม่นะครับ ไปเลย ไคริวฉันเลือกนาย ไคริวผมจะเป็นอารมณ์เดือดพามนะครับผม ก็มังกรจะแพ้ถ้ามังกรด้วยกันนะครับผม แต่ผมก็ไม่แนะนำไคริวสักเท่าไหร่แต่ผมก็เอามานะพอดีว่าโปเกมอนผมก็จะ แบบมันไม่ค่อยเหลือไงครับ เกงก้าก็ไม่ค่อยมีนะครับพวกธาตุแฟรี่ก็ไม่มีน้ำแข็งก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ไปเดี๋ยวเราก็ยาวๆเลยครับผม โอเค ไปเลยดีเอ็งก้าเพื่อนยาก ดีเอ็งก้าจะเป็นท่าหมู่ดาวตกนะครับผมบอกเลยว่าท่านี้แรงนะครับแนะนำสำหรับ ท่ามังกรของทุกตัวนะครับผม กิราติน่านะครับตีเราก็ไม่ค่อยเข้านะครับก็ท่านี้ก็ไม่ค่อยแรงแล้วก็โอเคพอดี มันมีคนแบกก็ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าก็มีคนเอาเมกามานะครับน่าจะเป็นเมกาเกงก้านะครับผม โอเคยาวๆนะครับผมอุ้ยชิบหายแล้วเดียงก้าตัวนี้มันเป็นท่า ฟ้าผ่านะครับเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนตัวนี้แล้วแหละถ้ามันไม่ค่อยดีนะครับผมสำหรับตัวนี้มันจะไม่ค่อยแนะนำนะครับ มันต้องเอาเป็นท่าหมู่ดาวตกนะครับ นี่เกงก้าก็จะเป็นShadow Ball นะครับผมก็ท่านี้ก็แรงพอสมควรนะครับ นี่อุ้ยแต่มันบางนะใครที่จะเอาเกงก้ามาก็คิดผิดแล้วแหละครับ นี่หมู่ดาวตก ยาวๆเลยนะครับอุ้ยมันตีเราไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ ปล่อยไปเลยครับ ป๊าบโอเค อุ้ยแรงแรง ท่านี้แรงนะครับ โอ้น้องผมมันก็ร้องนะครับเพราะว่ามันก็เพิ่งตีเป็นครั้งแรกเนาะ ปล่อยไปเลย ว้าว ไปครับเลจิกินกัสนะครับตัวนี้จะเป็นเอาท่าอึดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตาหลังๆโปเกมอนผมหมดไงก็เลยเอาเลจิกิกัสไปก่อนนะครับผมเพราะว่า เอาเป็นการแบบขี้เกียจชุบไง อาจจะตีเขาไม่เข้าสักเท่าไหร่นะ ตัวนี้อึดไหมผมว่าไม่ค่อยอึดนะครับผมก็ตีได้สบายๆนะครับประมาณ6คนก็ไหว ว้าวตายซะ แวบ โอเค ก็ขอบคุณที่แบบมีคนมาแบกช่วยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆใครที่แบบอยากจะเล่นกับผมจริงๆนะครับผมต้องขออภัยด้วยที่แบบไม่ได้เชิญนะครับผม คือตอนนี้นะครับผมก็แบบรู้สึกว่าผมต้องทำกิจกรรมด้วย คนอื่นนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เชิญแฟนคลับมาเล่นด้วยไง แต่ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับเข้ากลุ่ม LINE นะครับใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะ หมัดระเบิดโอ้โหตายเลย ยาวๆนะครับแฟรี่ ปล่อยไปเลยว้าวโอเค เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ตั้งใจจับแล้ว ตัวนี้ก็ มี shiny แล้วนะครับผม1898ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ IV 100ก็ประมาณ 1,900 กว่านี่แหละ โอเคได้ยาชุบชีวิตมาก็ถือว่าดีนะครับเพื่อจะเอาไปชุบชีวิตนะครับ อะไรนี่มีขนาดใหญ่ที่สุดในการ battle มานะครับก็ขอใช้นี่ตัวแรกเลยนะไป โอ้โหไม่นี่ครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ผลไม้ทองไปก่อนเดี๋ยวเราต้องล็อกวงนะครับให้ถึงตามันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ว่ามัน ต้องล็อกวงเท่าไหร่นะครับ เอา ขอโทษนะครับ มันโยน วงมันก็ใหญ่มากเลยนะ เอา เฮ้ย เกินไป ครั้งเดียวติด โอเคครับได้มาแล้วครับเปิดเด็กใหม่ๆเลยนะครับผม โอเค จำง่ายนะครับผม แต่ก็มันก็พอดีนะครับน่าจะดีอยู่ โอ้ยท่านี้มันก็ไม่ค่อยแนะนำนะ ต้องเป็นท่า Shadow Ball หรือเปล่าน่าจะใช่นะน่าจะแนะนำ โอ้ยตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับผม ว้าว ไม่ได้ใช้นี่นะครับตัวแรก ไปเดี๋ยวเราก็จะไปตีตัวที่2กันเลยนะครับ ไปตัดไปตอนที่เราไปตีตัวที่2กันไปเลยครับผมนี่นะครับผมสำหรับน้องผมที่จับได้นี่คือรหัสใหม่นะครับผม นี่เลเวล14นะครับผม น้องผมก็หลบอย่างเดียวเลยนะ ก็น้องชายคนกลางนะครับจับให้น้องเล็กนะครับผม นี่ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ก็นี่ส่วนของน้องชายผมก็ตัวนี้นะครับผม โอ้ก็ตัวไม่ค่อยดี ตัวไม่ค่อยดีนะ ก็เลเวลน้องผมก็ประมาณ28นะครับผม ก็ผมก็ก่อนที่จะไปตัดผมก็อยากจะเปิดให้ดูเนาะ ว่ามันจับได้ง่ายจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปตีตัวถัดไปเลยนะครับผมไป โอเคครับทุกคนก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่2ของเรานะครับผม โอเคเข้าแล้ว มาแล้วจ้า ว้าวขอบคุณที่เชิญนะครับผมตัวแรกผมก็จะเอาบังกีรัสไปเปิดนะครับผม อุ้ยคนตี8คนเลยวัดตันเนี่ย วันนี้ผมก็น่าจะได้ราชนี่ประมาณ3ตัวนะครับผมวันนี้เอาแบบจุๆ <laughs> วันนี้ตอนแรกผมก็ว่าจะรุ้นสักประมาณ3รหัสนะครับแต่น้องก็เริ่มเบื่อแล้ว <laughs> น้องผมก็ไม่ตีแล้วนะ ก็ไปนั่งเล่นคอมต่อ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมก็มาตีคนเดียวก็ มาลุ้นใช้หนี้คนเดียวก็ได้ <sighs> โอ้ยคนตีเยอะนะ มาแล้วครับผมตัวแรกขอบคุณที่เชิญนะครับผม มันจะแพ้ธาตุมืดใช่ไหมเราก็เอาบังกีรัสกัดขย้ำไปเลย ตีง่ายๆเลย15คนน่ะ ว้าบกัดขย้ำโอ้ยตีบังกีรัสเราไม่เข้ากัดขย้ำ โอเคยาวๆนะครับผม ตัวนี้มันจะเกงก้าผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพื่อจะเอามาตีนะครับเพราะว่ามันบางมากนะครับสำหรับเอาเกงก้ามาตีนะครับผมแล้วก็อย่างแรกที่ผมไม่แนะนำก็คือพวกธาตุมังกรนะครับผมมังกรด้วยกันเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยคือโปเกมอนผมมันไม่มีแฟรี่แล้วก็น้ำแข็งนะครับผมก็เลยตัดสินใจต้องเอาพวกมังกรมาตีด้วยกันนะครับผม มาครับก็สำหรับใครที่บินโปเกมอนยังไม่ได้นะครับผมก็กำลังหาวิธีแก้อยู่นะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับผม <laughs> ถ้ามันหาวิธีแก้ไม่ได้คงจะต้องไปหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องไปถามคนอื่นดูแล้วเพราะว่าบางคนเขาก็รู้ หรือว่ามันยังไงกันแน่ผมก็ไม่รู้นะ ไปครับเดี๋ยวเราก็ตีไปเรื่อยๆดาวมูตกควาบตายโอเค เดี๋ยวผมก็จะไปหาวิธีแก้นะครับสำหรับคนที่บินแล้วแบบมันเข้าไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวไปหาให้ 1,895 ต่ำกว่าเมื่อกี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่เชิญนะครับผม ตัวนี้ถามว่าจับง่ายไหมผมก็ว่าเลยบอกเลยว่าจับง่ายนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่ามันจับง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มาครับใช้นี่ออกมาครับ โอ้โหไม่นี่ครับถ้าจะเป็นใช้นี่นะครับมันจะเป็นตัวสีแบบออกเงินนะครับผม โอ้ฟับ โอเค ติดคำว่าเยี่ยมนะครับผม ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอล็อกวงก่อนนะครับผม เอาวงแค่นี้แหละ วงมันใหญ่นะครับผม โอ้ช้าเกินไป เอา บอกเลยว่าจับง่ายแน่นอนชอบครับถ้าจับง่ายนี่ชอบ ได้มาแล้วครับแต่ไม่ใช่ใช้นี่นะครับผม เฮ้ยมันก็ไม่ค่อยดีนะครับผม ท่านี้จะไม่แนะนำนะครับผมต้องเป็นท่าอะไรอะโบราณอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค ได้มาแล้วนะครับสำหรับ2ตัวแรกนะครับผม ไหนว่า2ตัวแรก โอ้ยต่ำกว่าเมื่อกี้นะครับผม นี่ตัวนี้ก็โหด เฮ้ย ยังไงวะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราก็จะไปตีตัวสุดท้ายนะครับผมมาลุ้นใช้นี่กันนะครับก็น่าจะเป็น คลิปแรกแหละที่ผมแบบ ลงทุนแบบตีประมาณ3ตัวได้ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปตีตัวที่3กันเลยนะครับผมไปโอเคครับทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมก็คนเดิมนะครับที่เชิญผมนะครับเขาน่าจะบินนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปลองถามเขาดูนะครับว่า แบบบินยังไงให้แบบเอ้ย ทำยังไงให้แบบบินได้เอ้ยทำยังไงให้เข้าได้เฮ้ยพูดผิดขออภัยด้วย เอาทำไมเข้ากันแค่3คนอ๋อเขาล็อกห้องไว้เพื่อจะเชิญคนอื่นโอเคเข้าใจครับ ไม่รู้ว่าคนจะครบหรือเปล่านะครับผม คนเข้าแค่3คนเองนะอุ้ย9แล้ว ทำไมวาร์ปมาเร็วจัง <laughs> อุ้ยตีง่ายๆเลยครับทุกคนแบบเนี้ย ดียังกล้าเอาเป็นตัวแรกนะครับผม หมูดาวตกโอเคตัวนี้ก็หมูดาวตกเอาไป ตัวนี้ก็ หมูดาวตกเอาไปนะครับ เพลิงอัคคี ต้องการท่ามืดอะ ไม่มีเลยอะ โอ้มากันพร้อม ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ใช้นี่หรือเปล่านะครับผมก็ขอบคุณที่เชิญผมมาตีนะครับผมก็เป็นการลุ้นโอกาสที่แบบดีมากพอสมควร คลิปนี้ก็จับง่ายๆเลยนะครับก็ผมแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับมาจับกันเยอะๆนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับผม ไปเลย กิราติน่าเป็นตัวที่ตีง่ายพอสมควรนะครับผมก็ประมาณ6คนก็ไหวนะครับผม ถ้าคนเก่งๆเขาก็2คนก็ไหวนะครับ <laughs> อันนี้ผมต้องให้คนเขาแบกเอา มานะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายไปด้วยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่าเขาเชิญผมสำเร็จนะครับผม ปล่อยไปเลยว้าว โอเค ยาวๆนะครับ ไปเลยดีเอนก้า ดีเอนก้าเป็นท่าหมู่ดาวตกนะครับผม ท่านี้แรงพอสมควรนะครับผม นี่แรงจริงนะครับดูจากเลือดนะครับผม ตัวนี้ผมว่าจะปั้นนะครับผมตัวนี้จะเป็น IV 100ด้วยนะครับสำหรับดีเอนก้า ก็สำหรับคนที่มาขอโปเกมอนผมนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ให้แล้วนะครับเพราะว่ามันก็เปลือง Stardust ด้วยนะครับมีแต่คนขอแบบตัวโหดๆอย่างเช่นไอตัวตำนานพวกดีเอนก้าพวก อีเวนทอสอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมันเสีย Stardust เยอะนะครับพอสมควรนะประมาณล้านนะครับผม ผมก็อุ้ยไม่ดีกว่านะเพราะว่ามันเปลืองนะครับกว่าจะเก็บได้ นะครับผม ผมก็อยากให้ทุกคนแบบ เข้ากลุ่ม LINE นะครับจะได้มีคนช่วยตีแล้วจะได้ตัวดีๆไปด้วยกัน ตีเร็วมากครับ โอ้ย IV ต่ำกว่าเก่านะครับผม ใช้นี่ปิดคลิปได้หรือเปล่า ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับผมก็เก็บบัตรไว้เยอะพอสมควรนะ โอเค มาแล้วครับมาแล้ว14ลูกครับ ใช้นี่จงออกมาเถอะ ใช้ ไม่นี่ครับเรียบร้อย โอ้โห ล่อไป3บัตรแล้วนะนายเนี่ย ขอล็อกวงก่อนนะครับ เฮ้ยอย่ารีบอย่ารีบ ทำไมมัน ดื้อ ทำไมมันดื้อรนจัง 1 2 3อ้าว โอ้โหไม่ได้ให้ลุ้นเลยเหรอ จับง่ายเกิน ผมก็นึกว่าเป็นบอส1ดาว ได้มาแล้วนะครับผม ก็ไม่ค่อยดีนักนะครับผม ผมจะให้แนะนำนะครับเป็นท่าพวก นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ท่านี้นะครับก็เพิ่งมาเปลี่ยน เมื่อกี้เอง นี่ตัวนี้ตัวที่ดี พลังโบราณนะครับผมกับชาโดนคอลนะครับผมแนะนำนะครับสองท่านี้โอเค ท่านี้มันไม่ค่อยแรงครับไม่ค่อยแรงไปเปลี่ยนได้เลยท่านี้แนะนำนะครับตัวนี้ผมก็ แนะนำเอาไว้สำหรับตีลีกหรือเปล่าผมว่าน่าจะไม่แนะนำนะครับก็เอาไว้เก็บเอาไว้เถอะครับเก็บเอาไว้ตีบอสเถอะ ไป ก็ไม่ได้ใช้นี่นะครับคลิปนี้ได้มา3ตัวนะครับผม คลิปหน้าผมก็จะมีอีกนะครับผมเพราะว่าผมจะต้องได้ใช้นี่มันได้นะตัวนี้มันจะอยู่ถึงวันที่22นะครับผม มันก็อยู่ถึงกับเกโนเซกนะครับผม โอ้ยแต่เกโนเซกผมก็เสียดายนะที่ผมจับได้แค่2ตัว ก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็พอและวันนี้ไม่ได้ใช้นี่นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย